สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถพับ BACKER รุ่น V4 เฟรม chromoly นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยจะคุ้มค่าจะน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับผม
ครับก็อีกคลิปนึงเนาะคุณเล็กจอยๆกันนำเสนอตัวสินค้าโมเดลใหม่จากทางค่าย
ครับผม
BACKER กัน ก็จะเป็นโมเดลตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว V4 หรือ V4 กับท่อ chromoly มันยังคงทิ้งไม่ได้กับความเป็นรถพับเนาะคุณเล็กกับชีวิตปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนเมือง หรือว่าจะเป็นชีวิตคนที่ชอบท่องเที่ยวแล้วอยากมีจักรยาน ติดรถแล้วพกพาไปด้วยเนี่ย
สะดวกในการใช้
รูปแบบของความจำเป็นของรถพับเนี่ยมันยัง เป็นการต่อเนื่องอยู่ ก็ยังอยู่ในสังคมวงการจักรยานเกี่ยวข้องกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ชอบปั่นท่องเที่ยว กลุ่มปั่น touring กลุ่มปั่น audax รูปแบบของตัวจักรยานรถพับก็ยัง ครอบคลุมอยู่ ในวงการจักรยานของเราเนาะคุณเล็ก แล้วก็โมเดลรุ่นพี่ก็ได้รับการตอบรับอยู่แล้วในความเป็น BACKER ทั้ง 2 รุ่นแรกๆก็จะเป็นตัว K200 Z4 แล้วก็มาตัวพวก X-Lite ที่ได้รับการตอบรับอย่างมหาศาล
ครับ
จากกลุ่มของคนที่ชอบเล่นรถพับ มาเนี้ยคราวนี้เรามาดูรูปแบบว่าในสเปคตัว V4 เนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้าง ผมจะเริ่มจากตัวเฟรมก่อน ตัวเฟรมก็คือเป็นรูปแบบของงานท่อ chromoly เนาะคุณเล็ก ความเป็นท่อ chromoly มันก็จะแลกมาได้กับความเป็นงานชิ้นงานที่ ค่อนข้างรูปแบบปราดเปรียว ท่อจะเล็กลง แล้วก็ได้ความแข็งแรงจาก โครงสร้างที่เป็นงานเหล็ก แต่มันเป็นเหล็กผสมที่เราจะเรียกว่า chromoly
นี่
พอเป็นความเป็น chromoly ปุ๊บมันก็คือเหล็กที่มันมีความยืดหยุ่นตัว มีการให้ตัว คุณสมบัติของเขา คราวนี้รูปแบบงานดีไซน์ ก็จะเน้นเหมือนที่เราคุยกันแหละ ให้มันเอื้อหลายๆโจทย์หลายๆคนปั่น ให้ตอบโจทย์มากที่สุด ครอบคลุมไว้มากที่สุด จนมาเป็นเจ้าตัว V4 นี้ออกมา รูปแบบหลักๆของ การทำรถพับใจความหลักๆ ใจความสำคัญนะคุณเล็กมันก็ยังสำคัญอยู่กับเรื่องของจุดพับต่างๆ ต้องแน่นต้องแข็งแรงใช่ไหม มันเป็น ใจความสำคัญเลย ถ้าชุดพวกนี้ไม่แน่นไม่แข็งแรงจริง ปั่นไปสักพักหนึ่งเกิดการโยกเยกคอนแคนเนี่ย ความสนุกในการปั่น feel ในการปั่นมันจะขาดหายไปละ หลักๆเรามาดูกับเจ้าตัว V4 นี้ก็คือก็ยังเป็น รูปแบบของตัวปรับองศาแฮนด์ก่อน ฮะอาจจะเป็นตัวนี้ ตัวปรับองศาแฮนด์ตัวนี้ ก็มีไว้เวลาเราปรับองศาที่มันจะ match กับสรีระร่างกายเรา ก็จะปรับองศาได้ง่าย พร้อมกับกดล็อกได้เลย นี่หนึ่งจุด แล้วจุดที่ 2 ก็คือการปรับระดับความสูงของแฮนด์ ให้มัน match กับ สรีระเรา ตัวนี้ ก็จะมีตัวสเกลแจ้งบอกระดับไว้ด้วย แต่ปัจจัยหลักๆ คือความหนาแน่นแข็งแรงของตรงนี้ จะต้องแข็งแรงนะคุณเล็กเนาะ ตัวบานพับตัวปรับความสูงต่ำของแฮนด์แล้วก็จะมาต่ออีกชุดหนึ่งนี่ก็หัวใจหลักเลย ชุดบานพับตรงชุดคอ ตรงนี้จะต้องแข็งแรงเลย พร้อมรับน้ำหนักของการใช้งานหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระคนที่ตัวใหญ่ หรือว่า ปั่นผาดโผนลุย ๆ หน่อย ตัวบานพับตรงนี้ต้องแข็งแรง รูปแบบบานพับของเขาก็มีตัว safe ในการปลดล็อกก่อนจะพับลงอย่างเงี้ยก็ทำออกมา ไว้ปลอดภัย ในรูปแบบบานพับ มันก็คือการผลักขึ้นแล้วก็ง้างตัว พับจะทำหน้าที่พับได้เลย นี่เป็นอีกหนึ่งจุด แล้วจุดต่อไปที่ใจความหลักๆ ความสำคัญของรถพับ จุดต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ บานพับตรงเฟรม ตัวนี้รูปแบบการดีไซน์ของเขาก็จะมีตัว safe lock แล้วก็ตัวผลักล็อกเปิดบานพับให้ง่าย ตอนล็อกใช้งานก็ เป็นการกดเข้าธรรมดา แล้วก็ safe ด้วยตัว กันหลุดอีกหนึ่งชั้น รูปแบบงานตรงนี้ต้องแข็งแรง รายละเอียดตรงนี้ เราจะให้ใจความสำคัญมากครับ แล้วตัวต่อมาคุณเล็กก็จะเป็นตัวหลักอาน หลักอานเขาให้มายาวไหมคุณเล็กตัวนี้
550 มิล
550 มิลกับงาน CNC เนาะ
CNC
รูปแบบความสวยงามของตัวอุปกรณ์ เน้นความสวยงามแล้วก็ต้องใช้งานได้จริง แล้วก็แข็งแรงได้จริง ตัวหลักอานที่ให้ความยาวมาขนาดนี้ก็เพื่อ support ของหลายๆสรีระหลายๆไซส์คนปั่น ก็เป็นโจทย์ของรถพับเขาอยู่แล้ว พร้อมกับบานพับที่ตัวล็อกหลักอานที่ปรับล็อกได้ง่าย คราวนี้นั่นคือรูปแบบของตัวเฟรมแล้วก็ชุดบานพับ คราวนี้เรามาดู ในเรื่องของสเปค ชุดเกียร์
ชุดเกียร์
ที่มากับเจ้าตัว V4 มันก็จะเป็นชุดเกียร์ของ Sensah
Sensah
10 speed ที่เขาให้มาในเซตนี้ รูปแบบก็เป็น shifter มือแยก ที่จะ มีการปรับเปลี่ยนเกียร์คล้ายๆกับ feel ของ พวกเสือภูเขา รูปแบบการใช้งานก็ง่ายอยู่แล้ว พร้อมกับตัวเบรกที่เป็นระบบดิสเบรกเนาะคุณเล็กตัวนี้
ดิสเบรก
ได้ระบบดิสเบรกมาเลยประสิทธิภาพในการห้ามล้อเสถียรกว่า
น้ำมัน
และก็ ชัวร์กว่า ในการเบรกฉุกเฉินหรือเบรกกระทันหันในการรูปแบบ พร้อมกับตัว ที่เป็นเบรกดิสมันเนี่ยมันมาพร้อมกับตัว ใบดิสเป็นใบดิสแต่ง2ชั้นมาเลย เพิ่มอุปกรณ์ให้มัน match กับตัวรถความสวยงามความแข็งแรงของตัวอุปกรณ์นะคุณเล็ก
ดีไซน์สวย
ทางBACKER ให้มาคุ้มๆ พร้อมกับนี่ด้วย จมูกตรงนี้ มันจะเป็นตัวชิ้นงานที่ไว้ support ตัวกระเป๋า รูปแบบของเขาที่มีตัวนี้แถมมาให้ด้วย งานสีเนียนๆสวยๆเนาะคุณเล็กคราวนี้ไล่มาถึงตัวสเปคของชุดจานโซ่ จานโซ่นี่ขนาดเท่าไหร่นะคุณเล็ก
56T
56 ฟัน โจทย์ของ 56 ฟันที่ให้มามันคือเป็นการอัตราทดชดเชยกับขนาดล้อที่มันเล็ก มันจะได้มีรูปแบบของความหลากหลายใน step ปั่น มีการชดเชยของตัวเฟืองหลัง ตัวจานหน้าให้เข้ากับขนาดของล้อ คราวนี้ตัวสเปค ตัวตีนผีเขาก็โอเคเป็นของ Sensah นะ
สงสาร
แล้วก็เฟืองขนาดเฟืองก็จะเป็น 11 25 ก็จะ support กับ อัตราทดของจาน 56 ได้รูปแบบของเกียร์หนักแล้วก็เกียร์เบา อยู่ในโครงสร้างของเขาที่จะมา match กับขนาดล้อที่เป็นแล้วขนาดล้อมันคือขนาดล้อขนาด ที่16 16คูณ13/8 มันจะเป็นสเปครหัสอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกกันก็คือ 349 ตัวรูปแบบมันจะตัววงล้ออ่ะมันจะใหญ่กว่าขนาด 16 นิ้วอีกรุ่นหนึ่ง ที่เป็นเขาจะเรียกยางจุดน่ะ <coughs> แต่ตัวนี้รูปแบบมันจะได้คล้ายๆกับพวกล้อที่เป็นประเภท 20 นิ้วคือ 451 มันจะเป็นโจทย์คล้ายๆกัน ก็คือรูปแบบ ของตัวขนาดล้อมันจะใหญ่กว่า มีมิติใหญ่มีมิติที่ใหญ่กว่าอยู่นิดนึง มันจะเพิ่มความสนุกในการปั่นกับรถที่เป็นขนาดไซส์เล็กแบบนี้ ในรูปแบบ ปัจจัยในการปัจจัยหลักๆที่เขาดีไซน์เป็นรถไซส์เนี้ย โจทย์หลักๆก็อยากครอบคลุมให้มันได้หลายๆ การใช้งานนะคุณเล็ก
ครับ
รูปแบบของปั่นท่องเที่ยว รูปแบบของปั่น กึ่งๆทำความเร็ว รูปแบบของการปั่นแช่ยาวๆ อย่างเงี้ยเป็นทริปท่องเที่ยวยาวๆอย่างเงี้ยตัวโครงสร้าง V4 นี่ก็ค่อนข้างออกมา support ได้ตอบโจทย์ได้หลายๆรูปปั่นเลย โครงสร้างและรูปแบบของเขาที่ทำออกมามันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่สีเนาะ
สี
สี่สีก็จะมีสีส้มตัวที่เรารีวิว แล้วก็สีดำสีเงิน แล้วก็อีกสีก็จะเป็นสีแดงสีสี กับ ที่เล่ามาทั้งหมดสีสีนี้กับราคาคุณเล็ก มาแจ้งราคากันดีกว่าว่า เหมือนที่คุณเล็กกล่าวช่วงต้นว่าจะสวยจะคุ้มค่าจะน่าใช้ขนาดไหน ราคาครับ
ราคา 10,900 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าที่สุด
ได้รถ complete set นี้เลย ได้รถที่พร้อมปั่นพร้อมใช้งาน
เซตนี้ คุ้มมากๆ
ตอบหลายๆโจทย์ของผู้ใช้
ครับผม
ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบการท่องเที่ยวหรือว่ารูปแบบของการพกพา พับแล้วเหลือแค่นี้ รูปแบบเขาไม่กินพื้นที่ไม่ได้ พอพับเสร็จแล้ว
ใส่รถเก๋งนี่สบายไหม
เวลา ครับอาจจะเดินทางสมมุติเดินทางอย่างนี้นะเขาเล็กบางทีอ่ะถ้าเป็นพับที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ บางทีข้าวของเรามันขึ้นไปมันเต็มก่อนอ่ะไอตัวพับไม่ได้ไปด้วยละตัวนี้มันก็จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆที่ว่าพอพับเสร็จแล้ว มันเหลือพื้นที่ได้ เก็บของเขาอ่ะนะ
โอ้โหถือว่า
แล้วก็น้ำหนักของเขาอยู่ที่
ประหยัดพื้นที่มากๆ
11.3 กิโลกรัม
11.3
ก็ ยกง่ายอ่ะคุณเล็ก ไม่ถึงกับน้ำหนักที่เยอะเกินเดี๋ยวผมเอามาดูด้านหน้าหน่อย ในรูปแบบของเขาพับหนึ่งคัน พับแล้วจะเหลือหน้างานแค่นี้ พร้อมกับรูปแบบของตัวเขาจริงๆเขาก็ support อยู่นะคุณเล็กกรณีไม่อยากยกอ่ะ ใช่ไหมตัวหลักอานก็ยังจะสามารถจับเข็นได้ในประมาณหนึ่งครับหรือว่าจะยกตัวรถเลยก็ไม่ได้หนักอะไรมาก
ฮะ ก็สามารถที่ เห็นได้
ครับกับพับ BACKER
V4
V4 ท่อ chromoly งานสวยๆที่ทาง BACKER เราทำออกมาอยากมา ให้นักปั่นได้ลองใช้ แล้วก็ มันจะตอบโจทย์หลายๆโครงสร้างของผู้ใช้งานมากครับตัวพับ BACKER เขา เป็นงานดีไซน์ออกมางบ 10,900 บาท
10,900 บาท
ได้สินค้าเกรดพรีเมียมได้สินค้าที่อยู่ในทิศทางเดียวกับของ LEGO BIKE เราก็คืออยากให้คนไทยได้ใช้ของคุณภาพและก็
คุณภาพ
ราคาจับต้องได้
สวยงามด้วย
อ่ะฮะ ยังไงก็ลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าใครอยากชมอยากสัมผัสตัวจริงก็ดูได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน
ทั่วประเทศ
dealer เราอยู่ทั่วประเทศ
ครับผม
คลิปนี้ น่าจะครบนะคุณเล็กกับเจ้าตัว V4 เดี๋ยวฝากไว้เผื่อมีคลิปหน้าโมเดลใหม่เดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่
คลิปหน้า จะมีโมเดลใหม่มารีวิว
ครับ
ให้ชมอีก
ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ